สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมสวนที่บ้านนะครับ นี่กล้วยเรา เป็นกล้วยน้ำว้านะครับต้นใหญ่แล้วก็สูงมาก นี่ครับ นี่ครับ กล้วยเยอะมากเลยครับเพราะเราก็จะทำสวนกล้วยออกไป เพราะกล้วยมีประโยชน์ครับมีประโยชน์มาก นี่เริ่มจากกล้วยนะครับด้านหลังก็จะมี ปลูกพริกต้นอ่อนพริกไว้เยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ใบรู้สึกว่ามันจะแห้งๆไม่รู้เกิดจากอะไร แล้วก็นี่ก็วันนี้ก็เริ่มทำร้านฟักทองนะครับ นี่ร้านฟักทอง เพราะตรงนี้จะมีฟักทอง2ต้นจะทำร้านตัวอย่าง เหมือนเกษตรตัวอย่างครับนี่ก็มีมะม่วง นี่ก็ออก ถ้าปลูกจากเม็ดมันก็จะขึ้นช้านะครับ ขึ้นช้ามาก ไม่เหมือนกับตอนนะครับนี่ก็จะเป็นโหระพา นี่มะนาวครับ มะนาวก็ต้นนี้ก็ปลูก ตั้งแต่ต้นเล็กๆครับตอนนี้ก็โตแล้ว นี่ก็จะมีโหระพา แล้วก็กะเพราแล้วส่วนมากนะครับเพราะว่าเกสรมันร่วงไงครับพอมันแก่เกสรร่วงแล้วก็จะขึ้นมาใหม่ เราไม่ต้องไปปลูกไม่ต้องไปหว่านอะไรเลยครับจะขึ้นเองของมันปกติ นี่ก็ต้นมะนาวนะครับ มะนาวออกเยอะอยู่นะครับ กิ่งนึงก็จะได้สี่ นี่เต็มเลยครับ เป็น10ลูกเลยนะครับ นี่ครับก็ เยอะมากเลยครับ เหมือนฤดูมันหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งลองปลูก ดูนะครับนี่ออกเยอะอยู่ ก็จะมีต้นฟักทองแซมมานี่ครับลุงปางยังเป็นคนปลูกแล้วคนดูแลต้นไม้นะครับแต่วันนี้แกไม่อยู่นะครับ เดี๋ยววันหลังจะแนะนำแกให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ มีต้นคา นี่สารแล้วก็มีมะยมนะครับ เห็นไหมครับมะยมซื้อมาปลูกใหม่ เพื่อให้คนนิยมชมชอบนะครับ นี่ก็มะกรูดนะครับมะกรูดก็ไม่รู้เป็นโรคหรือเปล่า เพราะใบมันจะเป็นแบบ เนี่ยครับไม่รู้โดนอะไร จะแก้ยังไงก็ไม่รู้ครับ งั้นเดี๋ยวลองหาถามวิธีใน Google ดูก่อนนะครับ ก็มีมะพร้าว มะพร้าวก็หลายต้นอยู่นะครับ1 2 3มะพร้าวก็ปลูกเยอะอยู่เหมือนกัน นี่กล้วย นี่เป็นคะน้านะครับคะน้าหวานแล้วก็มาแยก เป็นคะน้ายอดนะครับตอนนี้ก็ยังเก็บกินไม่ได้เพราะว่ายังต้นยังเล็กอยู่ นี่ครับ นี่ก็เป็นซุ้มแตงกวานะครับ นี่แตงกวาล้อมมาอย่างดีนะครับเพราะหมาชอบไปเล่น เข้าไปเล่นต้นแตงกวานะครับ ส่วนนี้น่าจะเป็นต้นบวบหรือเปล่า น่าจะบวบนะครับ เนี่ยเขาเรียกต้นอะไร ลูกมันลักษณะนี้น่าจะเป็นบวบแน่เลย แต่คนที่ให้เม็ดมาบอกว่าลูกมันใหญ่เท่าขาเลยครับ เขาชื่อตาแมวนะครับอยู่ข้างบ้านให้เมล็ดมาปลูกอันนี้ก็ออกผลแล้วนะครับ นี่ก็ออกผลแล้ว ตรงนี้มันเป็นซุ้มที่เราปลูกทีแรกนะครับเราไม่ได้แยกไปบางส่วนมันก็จะ ลูกก็จะเล็กหน่อยนี่ก็กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าเรา ก็พอได้กินนะครับ อันนี้ออก3เครือติดเลยครับนี่ก็เครือที่3นี่ครับเครือที่3ออกติดต่อเลยครับถ้ามีลูกตอนนี้ก็คือว่า พอกินเลยแหละครับไม่ต้องไปซื้อเลยครับ สามารถปลูกกินเองได้เลยเนี่ยครับผมเลย ต้องปลูกกล้วยไว้เยอะๆเพราะว่าเป็นพืชที่ตายยากครับและปลูกง่าย รดน้ำก็ไม่ต้องเท่าไหร่ครับไม่ต้องแบบว่าพิถีพิถันมากนี่มะละกอนะครับ น่าจะเป็นมะละกอพันธุ์อะไรดำเนินนี่แหละที่ซื้อมา นี่มีคะน้ายอดครับ คะน้านี่ลุงปางเขาก็หว่านไว้มั่วไปหมดเลยนะครับก็จะขึ้นเป็นกลุ่ม ไม่เป็นกลุ่ม จะขึ้นมั่วไปหมดครับแต่ขึ้นอยู่ครับเนี่ยสวยอยู่เนี่ยกินได้แล้วนะครับ ก็จะมีบวบเนี่ย น่าจะเป็นบวบนะครับถ้าจำไม่ผิด นี่มะละกอเนี่ยคะน้าเป็นกลุ่มเลยครับ นี่ลุงปางคนหวาน แล้วก็ไปขึ้นเนี่ยกินได้แล้วครับเดี๋ยววันนี้จะลองเก็บไปกินดูนะครับโน่นไปขึ้นในป่านั่นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ที่กำลังขึ้นใหม่นี่จะเป็น น่าจะเป็นกวางตุ้ง นี่ครับลุงก็มาปักข้างๆจะมีตะไคร้ นี่น่าจะเป็นฟักทองนะครับนี่ฟักทองกลุ่มฟักทอง ครับนี่ฟักทองนี่ถั่วฝักยาว ก็ไม่รู้เขาปลูกยังไงนะครับ เราก็ปลูกเป็นกลุ่มๆแล้วก็เอาอะไรมาสุ่มๆไว้ ยังไม่รู้วิธีที่แน่นอน เพราะว่าเราปลูกแบบทดลองปลูกให้ดินมันได้แบบ ให้ดินมันได้แบบปุ๋ยได้น้ำได้ อะไร จุลินทรีย์อะไรก็แล้วแต่ครับเขาก็ใส่ขี้ควายอะไรไปตามหน้าดิน เนี่ยครับปลูกมะละกอปลูกมะเขือเทศเนี่ยครับ มะเขือเทศก็ย้ายมาจากข้างนอกนะครับมะเขือเทศ มีตะไคร้ปลูกให้ดินมันได้แบบ มีแร่ธาตุมีอาหารอะไรต่างๆนี่ก็ต้นยอนะครับ นี่ต้นขนุน เนี่ยพอดินมันมีแร่ธาตุมีอาหารนะครับ ทีนี้ พอหมดผักชุดนี้ไปเราก็สามารถจะนำผักชุดใหม่เข้ามาปลูกได้ มันก็จะเจริญงอกงามได้ดี เพราะว่าดินมันได้มี สารอาหารแล้วที่เราปลูกผักเก่าไว้ นี่ครับข้อมูลเบื้องต้นนี่ก็จะมีสโหนนะครับสโหนตัวนี้เป็นสโหนพันเตี้ยนะครับ ที่สามารถเก็บกินได้เลยไม่ต้องไปปีนต้นไม้เหมือนสมัยก่อนนะครับ นี่ก็กล้วย เพราะว่าหน่อเรามันยังโตไม่ทันนะครับ เราก็พยายามแยกออกมาอยู่ ตอนนี้ก็แยกออกมา ทั้งหมดแล้วนะครับ ต้องรอหน่อใหม่เกิดถึงจะแยกออกมาได้อีก นี่ครับมะเขือเทศ นี่ก็เป็นไม้ประดับ ต่างๆ นี่มีบอระเพ็ด อันนี้น่าจะเป็นโป๊ยเซียนหรือเปล่าไม่รู้เขานำมาทิ้งนะครับ เนี่ย นำมาทิ้งที่ขยะอะไรที่บ้านนี่แหละครับ ผมก็เลยได้นำเก็บมาแล้วมาปลูกครับ นี่มะเขือเทศตรงนี้สวยแล้วครับ ออกลูกแล้วนะ มะเขือเทศเนี่ยครับออกลูก ย้ายมาจากข้างนอกนะครับสวนนอกสวนที่ ผมได้เพาะปลูกเป็นพวกเมล็ด พอโตแล้วผมก็ได้ย้ายเข้ามาข้างใน นี่เป็นดินที่ถมใหม่นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ไปเนี่ยครับจะเป็นดินที่ถมใหม่ ผมก็จะเริ่มปลูกกล้วย แล้วก็ปลูกผักเสริมต่างๆลงไป นะครับเปิดผักเสริม ลงไปให้ดินมันได้รับแร่ธาตุแล้วก็ได้รับปุ๋ยนะครับ พอคราวหน้าเราจะปลูก ยกแปลงเกษตรเราก็จะสามารถทำได้ง่าย โดยไม่ต้อง ไปรอดินแห้ง หรือไม่ต้องไปตากดินไว้อะไรประมาณนี้แหละครับ นี่ก็ข้อมูลคร่าวๆครับที่ผมดูจากทาง Google แล้วก็ดูจากทาง YouTube ก็ได้นำมาปรับใช้กับที่บ้านนะครับ เพราะที่บ้านก็มีที่เยอะ เยอะมากเลยครับ แต่มันจะเป็นแบบ ถมเศษวัสดุไว้ก็จะขุดดินขึ้นมาข้างบนเพื่อจะทำแปลงเกษตรในอนาคตนะครับ อันนี้ก็เป็น แปลงเริ่มต้น แปลงเริ่มต้นที่เราได้เพิ่งได้ทำกันนะครับ สักระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยว EP 2นี่จะพาไปดูแปลงเกษตรข้างนอกนะครับ ที่ผมเพิ่งได้ ทำมานานแล้วแหละลงไปหลายคลิปแล้วแต่อันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มลงใหม่ เป็นแปลงที่เพาะเมล็ด พอโตแล้วก็จะย้ายเข้ามาข้างในนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆสวนไม่ใหญ่นะครับสวนไม่ใหญ่ ปลูกแบบ ผักอันไหนที่กินได้ผมจะปลูกนะครับ ส่วนอันไหนที่กินไม่ได้ก็ไม่ค่อยปลูกนะครับ ไม่ซื้อมาเลย เพราะว่าถ้าซื้อมาเราก็ไม่ได้กินเนี่ย จะปลูกเฉพาะผักที่กินได้นะครับ นี่ก็เป็นร้านแตงกวาเก่า ซึ่งโละไปแล้ว ก็ได้ผลผลิตดีอยู่ ลองปลูกไปผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูก เดี๋ยวก็จะ สักระยะหนึ่งก่อนนะครับพอจับทางได้เราก็รู้แล้ว เราจะปลูกอะไรดีที่จะเป็น รายได้แล้วก็เป็นผลผลิต ให้กับชาวบ้านได้กินกันนะครับ ไม่ค่อยได้ขายเท่าไหร่หรอกครับผมน่าจะแจกซะมากกว่า เนี่ย นี่ก็ ร้านฟักทองที่เพิ่งทำวันนี้ นี่ นี่น้องสาวก็ได้มาล้างศาลพระภูมินะครับ เพิ่งจะไหว้ตรุษจีนนี่แหละครับ นี่ศาลพระภูมิน้องมาไหว้แต่ก็รกหน่อยลุงแกไม่ค่อยกล้าตัดครับกลัวเขาบอกว่าถ้าจะตัดให้ขอขมาอะไรก่อน ผมก็บอกให้ตัดได้เลยเพราะเราทำ แบบทำให้มันสะอาดสะอาดนี่เขาคงไม่มีอะไรหรอกครับ นี่ก็มีมะเขือ มีฟักทองแล้วก็มีกล้วย ผมจะเน้นไปทางฟักทองนะครับแล้วก็พวกบวบไม้เลื้อยอย่างเงี้ยที่เลื้อยตามดินแล้วมันสามารถออกผลผลิตได้โดยที่เราไม่ต้องไปดูแลมากครับ เนี่ย มะละกอนี่ก็แม่ขายของอยู่ครับ ก็เลยต้องปลูก ขายส้มตำนะครับต้องปลูกมะละกอไว้ นี่ก็จะพาชม รอบๆเลยนะครับ ช่วงนี้งานก็ ไม่ค่อยมีนะครับรถก็จะจอด นี่ก็เป็นเศษวัสดุนะครับที่นำมาทิ้ง ไว้ แต่ก็อนาคตก็จะเป็นปุ๋ยนั่นแหละครับ เนี่ยมันจะย่อยสลายนะมันเป็นพวกเศษไม้เศษอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยพาชมรอบบ้านเลย ก็น้ำมันท่วมมาตลอดเลยนะครับ ไม่เคย แห้งเลยครับเนี่ยครับภาพบ้าน นี่ผมอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ เนี่ย ครับอยู่มาตั้งแต่เด็กเลยครับที่ห้องน้ำนี่ก็กำลังจะถม พอเราถมไม่เต็มหมดนี่แล้ว เขาก็เจ้าดิน มาทำเป็นลานเกษตรเลยครับนี่ครับพื้นที่บริเวณนี้ นี่จะทำเป็น แปลงเกษตรหมดเลยครับแต่ต้องรอให้ ถมให้เต็มก่อนนะครับ ต้นกกขึ้นหนามากเลยครับ จนไม่มีปลาอยู่แล้วเนี่ยน้ำมันเน่ามาก เห็นไหมครับ เนี่ยอนาคตก็จะปลูกเป็นแปลงเกษตรหมดเลยครับ นี่ก็เริ่มแล้วนะ ก็เริ่มปลูกบ้างแล้วนะ ตรงไหนปักได้ก็ปักตรงไหนหย่อนได้ก็หย่อนนะครับ จะไม่ใช่ขยะล้วนๆนะครับจะเป็นแบบเศษวัสดุครับเศษไม้ เศษวัชพืชอะไรเงี้ยครับที่สามารถย่อยสลายได้ นี่ตรงนี้เราก็ปลูก ฟักทองนะครับฟักทอง เรียกว่าฟักทองมาปักไว้ หยอดไว้ครับ นี่ฟักทองจากเจียไตถ้าเป็นของเจียไตจะขึ้นดีครับ ขึ้นดีเม็ดจะมีแบบประสิทธิภาพในการขึ้น 70% นะครับขั้นต่ำไงก็ได้อยู่ ไม้นี่ก็ไปทำฟืนครับ จะมีป้ากับลุงมาเก็บทำฟืน ได้ประหยัดค่าแก๊สไปได้เยอะเลยครับ นี่ครับที่เยอะนะครับ หากใครมีแนะนำในการปลูกผัก หรือว่าแนะนำ เกษตรว่าพื้นที่ ขนาดนี้ควรต้องทำ ปลูกอะไรยังไง ขอให้ส่งมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวคลิป EP ที่2นี่จะออกไปสวนข้างนอก เนี่ยครับเดี๋ยวกำลังจะออกไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ